สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันต่อนะคะกับหนังสือ The Power of Your Subconscious Mind ขอขอบคุณคุณธีรธรจิรัตนโรจน์เป็นผู้แปลหนังสือ มารับชมรับฟังกันต่อได้เลยค่ะ ศาสตร์และศิลป์ของการอธิษฐานจิต คำว่าศาสตร์หมายถึง ความรู้ที่ได้รับการจัดเรียง จัดสรรและจัดการ ส่วนคำว่าศิลป์หมายถึงเทคนิคหรือกระบวนการ มีคำกล่าวว่าจงร้องขอแล้วสิ่งนั้นจะบังเกิดขึ้น จงมองหาแล้วจะได้เจอ จงเคาะแล้วประตูจะเปิดออก คำกล่าวนี้หมายความชัดเจนถึงการตอบสนองของจิตใต้สำนึก ต่อความคิดที่อยู่ในจิตสำนึก ถ้าคุณร้องขอขนมปัง คุณจะไม่ได้รับก้อนหิน แต่ถ้าคุณร้องขอด้วยความเชื่อว่าจะได้รับ ถ้าหากต้องการในสิ่งที่ร้องขอจริงๆ คำอธิษฐานของคุณต้องเกิดในภาพ เกิดเป็นภาพในจิตสำนึกที่ชัดเจนก่อน จิตใต้สำนึกถึงจะยอมรับและทำให้เป็นจริงได้ สิ่งสำคัญคือการยอมรับจากจิตใต้สำนึกที่ไม่มีข้อโต้แย้งและไม่มีการลังเลสงสัย ศาสตร์และศิลป์ขั้นพื้นฐานของการอธิษฐานจิตคือ ความรู้และความมั่นใจเต็มร้อย ว่าภาพที่คุณมีอยู่ในจิตสำนึก จะได้รับการตอบรับจากจิตใต้สำนึกอย่างแน่นอน เทคนิคการ Visualization หรือการสร้างภาพขึ้นในใจ หนึ่งในวิธีที่ง่ายที่สุดในการทำให้ความคิดหรือไอเดียกลายเป็นจริง คือสร้างภาพความคิดหรือไอเดียนั้นขึ้นในใจ สร้างให้เหมือนราวกับว่าภาพนั้นมีชีวิตมีตัวตนจับต้องได้ ภาพที่คุณเห็นด้วยดวงตาเป็นจริงและมีตัวตนจับต้องได้ เพียงใดในโลกภายนอก ภาพที่คุณมีและเห็นด้วยดวงตาแห่งจิตก็เป็นจริงและมีตัวตนจับได้ในมิติแห่งจิตเช่นกัน ภาพที่คุณสร้างขึ้นในจิตคือสารตั้งต้น ของสิ่งที่คุณคาดหวังจะให้เกิดขึ้น เป็นเค้าโครงของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นแต่ยังมองไม่เห็นในวันที่วันหนึ่งมันจะเกิดขึ้นในรูปแบบของประสบการณ์ หรือเหตุการณ์ของโลกวัตถุ สถาปนิกจะเห็นภาพของตึกที่เขาต้องการจะสร้าง ภาพที่เขาเห็นในใจคือภาพของตึกที่เขาต้องการสร้างให้สำเร็จ หรือภาพกระบวนการคิดของเขากลายเป็นแม่พิมพ์ของตึกนั้น เขามีทางเลือกว่าจะสร้างตึกที่งดงาม หรือตึกที่น่าเกลียด เขาเลือกได้ว่าจะสร้างตึกละฟ้าหรือตึกธรรมดาธรรมดาทั่วไป ผมใช้เทคนิคการ Visualization หรือการสร้างภาพขึ้นในใจ ก่อนที่จะขึ้นพูดบนเวที ผมทำจิตให้นิ่งเพื่อสื่อสารในความคิดของสิ่งที่ผมต้องการกับจิตใต้สำนึก จากนั้นผมนึกภาพห้องทั้งห้องเต็มไปด้วยผู้คน และทุกคนเต็มไปด้วยพลังแห่งการรักษาเยียวยาที่แผ่ออกมาจากข้างในตัวเอง ผมเห็นทุกคนนั่งฟังผมอย่างมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงและได้แรงบันดาลใจ ผมจะประคองภาพนั้นให้ชัดเจนมากขึ้นด้วยจินตนาการ ภาพของคนเหล่านั้นเดินมาบอกว่า ฉันหายแล้ว ฉันดีขึ้นแล้ว ฉันรู้สึกดีมาก ฉันรู้สึกถึงพลังการรักษา ชีวิตของฉันเปลี่ยนไป ผมทำเช่นนี้ประมาณ สิบ นาทีหรือมากกว่าด้วยความรู้สึกว่า จิตของแต่ละคนอิ่มเอมไปด้วยความรัก การเติมเต็ม ความงดงามและความสมบูรณ์ การรับรู้ของผมเฉียบคมมากขึ้น จนถึงระดับที่ผมสามารถได้ยินเสียงของคนหลายคนพูดพร้อมๆกันว่า สุขภาพของพวกเขาดีขึ้น และพวกเขามีความสุขมากขึ้น ท้ายที่สุด ผมควรปล่อยวางทุกอย่างและเดินขึ้นบนเวที ซึ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตามภาพที่ผมเห็นอยู่ในใจ การฉายภาพยนตร์ในจิต คำโบราณของจีนบอกว่า ภาพหนึ่งภาพมีค่ามากกว่าคำพูดเป็นพันคำ หลายปีก่อนจู่ๆผมก็มีความต้องการออฟฟิศ เพื่อจะได้เป็นศูนย์กลางในการช่วยเหลือผู้คน ผมไม่สามารถสลัดความคิดนี้ออกจากหัว ไม่ว่าจะเดินสายไปทางไหน ไปบรรยายที่ไหนก็ตาม เย็นวันหนึ่งที่วอชิงตัน ในขณะที่ผ่อนคลายอยู่บนเก้าอี้นวมในโรงแรม ผมทำจิตให้นิ่ง นึกภาพตัวเองพูดต่อหน้าคนกลุ่มใหญ่ว่า ผมรู้สึกยินดีมากๆที่มาอยู่ที่นี่ เพราะผมอธิษฐานว่าอยากมาอยู่ที่นี่ ผมเห็นภาพของฝูงชนด้วยตาแห่งจิต ฝูงชนที่มีความรู้สึกนึกคิด ฝูงชนที่ส่งเสียงร้องปรบมือแสดงความยินดี และรู้สึกว่าทุกอย่างคือความจริง ผมเล่นบทนักแสดงในภาพยนตร์ที่ตัวตัวเองสร้างขึ้นในจิต และรู้สึกพึงพอใจที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกถ่ายทอดไปยังจิตใต้สำนึก ที่พร้อมจะทำให้ภาพยนตร์นั้นเป็นจริงด้วยวิธีของมัน เช้าวันต่อมา ผมได้รับข้อความ ขอให้ผมรับตำแหน่งผู้บริหารในองค์กรหนึ่ง ซึ่งผมรับมันและมีความสุขกับบทบาทหน้าที่ในองค์กรแห่งนี้เป็นเวลาหลายปี วิธีนี้หลายคนเรียกว่าการฉายภาพยนตร์ในจิต ผมได้รับจดหมายจากคนมากมายที่ได้ฟังรายการวิทยุ หรือเข้าร่วมการบรรยายของผม จดหมายเหล่านั้นเล่าให้ฟังถึงผลลัพธ์มหัศจรรย์ที่ได้รับจากวิธีนี้ และหลายฉบับเล่าให้ฟังว่าใช้เทคนิคนี้ในการปิดดีลอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ มีอยู่ตอนหนึ่งในรายการวิทยุ ผมแนะนำให้คนในวงการสังหาริมทรัพย์ ใช้เทคนิคนี้โดยนึกถึงราคาที่ตัวเองพอใจขึ้นในจิต ผมบอกพวกเขาว่าจิตใต้สำนึกจะดึงดูดผู้ซื้อที่ถูกต้อง ที่ต้องการทรัพย์ทรัพย์ชิ้นนี้ พร้อมที่จะซื้อมันและซื้อแล้วจะมีชีวิตที่ดีขึ้นมาให้ ผมบอกให้พวกเขาทำจิตให้นิ่ง ผ่อนคลาย ปล่อยวาง และทำตัวเองให้อยู่ในสภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่น เพราะสภาวะนี้จะช่วยให้จิตวุ่นวายน้อยที่สุด จากนั้นผมบอกให้พวกเขานึกภาพเช็คของลูกค้าในมือ นึกภาพตัวเองมีความสุขที่ได้ถือเช็คนั้น นึกภาพตัวเองขอบคุณลูกค้าสำหรับเช็คใบนั้น และนอนหลับไปโดยมีภาพยนตร์นั้นเล่นซ้ำมาซ้ำไปในจิต สำคัญคือความรู้สึกว่าทุกอย่างคือความจริง เมื่อจิตใต้สำนึกยอมรับภาพยนตร์นั้น ผู้ซื้อและผู้ขายได้ดึงดูดมาเจอกันผ่านกระแส ที่อยู่ลึกลงลึกลงไปในจิต ภาพที่ก่อตัวขึ้นในจิตที่ถูกห่อหุ้ม ด้วยพลังของการศรัทธาว่าสิ่งนั้นคือความจริง จะเกิดขึ้นอย่าง จะเกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอน วันนี้ก็จบกันแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอให้พบกับความสุขความเบิกบานใจ พบกับพลังศักยภาพไร้ขีดจำกัด และมาพบกันต่อ อี พี หน้า ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ